เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ แปด พฤศจิกายน เกมสำคัญในคืนนี้ครับ กับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A นัดที่ สี่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องยกพลบุกไปเยือน เอฟ ซี โคเปนเฮเกนที่เดนมาร์กโดยกับเกมนี้ครับเป้าหมายเดียวก็คือต้องคว้า สาม แต้มให้ได้เท่านั้น เพราะหากว่าไปพลาดเสมอหรือว่าแพ้กลับมาโอกาสตกรอบรายการใหญ่ของยุโรปก็แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เมื่อมองจาก สอง เกมต่อไปต้องบุกเยือนทั้งกาลาตาสรายที่ตุรกี และก็เกมเปิดบ้านเจอกับของแรงอย่างพี่เสือบาเยิร์นดังนั้นไม่ว่าจะยังไงก็ตามครับการบุกเยือนทีมเกรดต่ำกว่าอย่างโคเปนเฮเกนในคืนนี้ ที่ถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านได้ดี และก็เป็นจ่าฝูงลีกเดนมาร์กอยู่ณเวลานี้ด้วยแมนยูไนเต็ดไม่มี choice อื่นครับต้องทำยังไงก็ได้ให้ได้ชัยชนะกลับมาเท่านั้นครับมาต่อที่กลุ่มรายชื่อทั้งยี่สิบสามรายของบรรดานักเตะแมนยูไนเต็ดนะครับที่บินไปยังเดนมาร์กในเกมคืนนี้ ซึ่งทางสโมสรประกาศออกมาแล้วนะครับประกอบไปด้วยนายทวารมีอังเดรโอนาน่าอันตายบายินเดียและก็ทอมฮีตันกองหลังนะครับมีดิโอโกดาโล จอห์นนี่อีแวนส์ วิกตอร์ลินเดเลฟ แฮร์รี่แม็กไกวร์ เซโกเรกิลอน ราฟาเอลวาราน และก็อารอนวานบิซากากองกลางครับมีโซฟิยานอัมราบัต คริสเตนเอริกเซน บรูโน่ฟาร์นันเดส ฮันนิบาลเมดบรี สกอตต์แม็กโทมิเน และก็เมสันเมาส์ส่วนกองหน้าและบรรดาตัวรุกนะครับมีอันเลฮันโดกานาโช อันโตนี่ โอมาริฟอร์ซัน รัสมุสฮอยลุน อองโตนี่มาซิยาน ฟากุนโดเปลลิสตรี และก็มาคัสแรดฟอร์ดครับ เรามากันที่พรีวิวเกมคู่นี้กันเลยนะครับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A นัดที่ สี่ โดยเกมนี้จะลงแข่งเวลาตีสามตรงตามเวลาประเทศไทย กรรมการในสนามนะครับเป็นโดนาตัส รัมซัส จากลิทัวเนีย ส่วนช่องทางการรับชมนะครับก็ทาง beIN Sport สาม เลยครับ เรามาที่ความพร้อมทั้งสองทีมนะครับ เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้าน เอฟ ซี โคเปนเฮเกนจากเดนมาร์กกันก่อนกับโคเปนเฮเกนนะครับหลังจากบุกไปพ่ายให้กับกองทัพปีศาจแดงเราในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สาม มาด้วยผล หนึ่งต่อศูนย์ หลังจากนั้นมาโคเปนเฮเกนก็ผลงานดีต่อเนื่องมา สาม เกมเลยนะครับ เป็นการชนะในลีก สอง เกม แล้วก็ชนะในบอลถ้วยในประเทศ หนึ่ง เกม โดยเกมในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเป็นโปรแกรมลีกโดยการบุกไปชนะแรนเดอร์ เอฟ ซี มา สี่ ประตูต่อสองส่วนกับผลงานในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มครั้งนี้นะครับโคเปนเฮเกนก็มีอยู่ หนึ่ง แต้มได้ลงสนามไปแล้ว สาม เกม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สองดังนั้นในเกมคืนนี้ในการเจอกับกองทัพปีศาจแดงของเรานะครับก็ต้องบอกว่าความสำคัญไม่ต่างจากฝั่งแมนยูไนเต็ดของเราเลยครับก็คือโคเปนเฮเกนเนี่ยต้องคว้า สาม แต้มให้ได้นะครับเพื่อโอกาสในการเข้ารอบต่อไป หรือว่าอย่างน้อยก็ต้องทำอันดับให้ไปเล่นรายการรองอย่างยูโรปาลีกให้ได้ครับหากว่าตกรอบรายการใหญ่ใบนี้ สำหรับความพร้อมเรื่องนักเตะนะครับ เกมนี้เจคอบนีสตราฟกุนซือของ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนนั้น จะหมดสิทธิ์ใช้งานโมฮัมเหม็ด เอลยูนูซีกองหน้าคนสำคัญ และก็รวมไปถึงดาวิดโคโชลาวาเบอร์เกอร์เมลิงและก็วิลเลียมเคลม ในเกมนี้อย่างแน่นอนเลยครับ เนื่องจากว่าทั้งหมดยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ครับส่วนบรรดาตัวแสบที่แผงหลังของแมนยูไนเต็ดเราต้องระวังเอาไว้ให้ดีนะครับ ก็น่าจะเป็น สาม ตัวรุกของทางโคเปนเฮเกนนี่แหละ อย่างเอลิส อาชูรี แอนเดรส คอร์เนลิส และก็จอร์แดนลาสันนะครับ ซึ่งทั้งหมดก็พร้อมจะเล่นงานเกมรับเราทีครับ หากว่าไปพลาดท่าขึ้นมา เรามาต่อที่ความพร้อมฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ้างนะครับ หลังจากเกมเปิดบ้านเอาชนะโคเปนเฮเกนได้เมื่อช่วงปลายเดือนก่อนนะครับหนึ่งต่อศูนย์ สองเกมที่หลังจากนั้นต้องบอกว่าเละคาบ้านเลยครับทั้งเกมลีกที่เปิดบ้านแพ้กับแมนซิตี้ไปสามต่อศูนย์และเกมในศึกคาราบาวครับที่แพ้กับนิวคาสเซิลไปด้วยสกอร์เดียวกัน อย่างไรก็ตามในเกมช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในศึกพรีเมียร์ลีกกองทัพปีศาจแดงอาจจะได้ขวัญกำลังใจกลับมาบ้างเล็กน้อยครับหลังจากบุกไปชนะฟูแล่มมาหนึ่งต่อศูนย์จากประตูชัยในช่วงทดเจ็บของบรูโน่ ฟาร์นันเดสส่วนกับสถานการณ์ในแชมเปี้ยนส์ลีกณตอนนี้นะครับแมนยูไนเต็ดอยู่ที่สามของตารางคะแนนมีอยู่สามแต้มตามหลังอันดับสองอย่างกาลาตาสรายอยู่หนึ่งแต้มนะครับและในเกมคืนนี้ด้วยการที่ยอดทีมแห่งแดนไก่งวงต้องออกไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกทำให้เรามีโอกาสไม่น้อยครับที่จะแซงขึ้นมาอยู่ที่สองได้สำเร็จหากว่าเอาชนะโคเปนเฮเกนได้สำหรับเรื่องความพร้อมนักเตะนะครับในเกมคืนนี้เอริค เทนฮากจะไม่สามารถใช้งานทั้งอามัด เดียโล ลิซันโดร มาร์ติเนส ลุคชอ คาเซมิโร่ และก็ไตเรลมาเลเซียซึ่งทั้งหมดมีอาการบาดเจ็บและไม่พร้อมใช้งานส่วนในรายของมาคัส แรดฟอร์ด และก็วิกตอร์ ลินเดเลฟซึ่งมีอาการป่วยทำให้พลาดลงสนามในเกมกับฟูลแลมที่ผ่านมานะครับยังคงต้องลุ้นเช็คความฟิตก่อนเกมนะครับว่าจะได้ลงสนามหรือไม่ส่วนบรรดาตัวหลักที่เหลืออย่างรัสมุส ฮอยลุน บรูโน่ แฟร์นันเดส อเลฮันโด กานาโช หรือว่าจะเป็นแฮร์รี่ แม็กไกวร์ยังถูกพร้อมใช้งานครับ เรามาต่อที่คาดการณ์และตัวจริงของทั้งสองทีมนะครับเริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้าน เอฟ ซี โคเปนเฮเกนกันก่อนครับกับแผน สี่ สาม สาม นายทวารเป็นคามิลกราบาร่าสี่กองหลังนะครับแบ็กซ้ายเป็นเอลิส เยเลตแบ็กขวาเป็นปีเตอร์แอคเกอร์เซนคู่เซนเตอร์นะครับเดนิส วัฟโรและก็เควินดิกส์สามแดนกลางนะครับประกอบไปด้วยวิกเตอร์คลาเซนรัสมุสฟอกเยนเซนและก็ลูคัสเลเรเจอร์ส่วนสามตัวรุกนะครับทางซ้ายเป็นเอเลสอาชูรีทางขวาเป็นจอร์แดนลาสันและส่วนหน้าตัวเป้าครับเป็นอันเดรสคอเนลุสมาที่คาดการณ์ฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับวันนี้ยังคงมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นายทวารเป็นอังเดรโอนาน่าสี่กองหลังครับแบ็กซ้ายเป็นดิเอโกดาโลแบ็กขวาเป็นอารอนวานบิซากาคู่เซนเตอร์นะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ยังคงได้จับคู่กับจอห์นนี่อีแวนต่อสองมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับใช้งานสกอตแม็กโทมิเน่กับโซฟิยานอัมราบัตสามตัวรุกครับทางขวาเป็นอันโตนี่ทางซ้ายเป็นอาเลฮันโดกานาโชมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นบรูโน่ แฟร์นันเดสและศูนย์หน้าตัวเป้ายังคงใช้งานรัสมุสฮอยลุนครับ สำหรับคาดการณ์ความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่า อันที่จริงแล้วทั้งโคเปนเฮเกนและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั้น ยังคงมีลุ้นเข้ารอบหากว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคว้า สาม แต้มได้ในเกมคืนนี้ ซึ่งนั่นก็ทำให้เกมนี้ก็น่าจะดุเดือดมากขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าทั้งสองทีมต้องใส่กันอย่างเต็มที่ครับเพื่อโอกาสเข้ารอบในช่วงโค้งสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนี้ด้วย ด้วยในฝั่งของแมนยูไนเต็ดเรานะครับนะตอนนี้มีอยู่ สาม แต้มอยู่อันดับ สาม ของตารางคะแนน แต่ก็มีแต้มจ่ออันดับ สอง อย่างกาลาตาสรายแค่ หนึ่ง แต้มเท่านั้นครับ ส่วนเจ้าบ้านโคเปนเฮเกนถึงแม้ว่าตอนนี้จะอยู่บ๊วยของกลุ่มนะครับมีอยู่แต้มเดียว แต่หากว่าเอาชนะกองทัพปีศาจแดงของเราได้ในเกมคืนนี้ก็มีสิทธิ์เช่นกันนะครับที่จะพุ่งพรวดขึ้นไปอยู่ที่ สอง เลย หากว่าบาเยิร์นเปิดบ้านเอาชนะกาลาตาสรายจากตุรกีได้สำเร็จครับส่วนรูปเกมในแมตช์นี้นะครับก็คาดว่าต่างฝ่ายก็น่าจะผลัดกันเปิดเกมบุกเข้าใส่กันเหมือนในเกมแรกที่ผ่านมา ซึ่งกับในเกมนัดก่อนนะครับก็ต้องบอกว่ากองทัพปีศาจแดงของเราเอาชนะมาได้แบบดราม่าสุดๆครับกับจังหวะที่อังเดรโอนาน่าเซฟจุดโทษในช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้าย และกับเกมลีกนัดล่าสุดถึงแม้ว่าจะบุกไปชนะฟูลแลมมา หนึ่งต่อศูนย์ แต่ก็ต้องยอมรับว่ารูปเกมยังดูไม่มีทรงเลยครับ เกมรุกนะก็ยังคงดูอาการหนัก แต่ก็ยังโชคดีนะครับที่เกมรับเริ่มพอฝากผีฝากไข้ได้บ้างแล้วขณะที่เจ้าบ้านโคเปนเฮเกนดูจากรูปทรงเกมในแมตช์เยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดที่ผ่านมานะครับ เกมรุกดูมีทรงเยอะกว่าเราทีเดียว มีจังหวะเคาะบอลตามช่อง การเล่นจังหวะ วัน ทู หนึ่ง สอง แต่จุดที่เราน่าจะดีกว่านะครับก็น่าจะเป็นจังหวะการจบสกอร์ ซึ่งฝั่งโคเปนเฮเกนน่ยยังไม่ค่อยเฉียบขาดเท่าไหร่ ดังนั้นกับเกมนี้ครับก็ต้องรอดูว่าเกมรับของทัพปีศาจแดงเราจะต้านเกมรุกของเจ้าบ้านโคเปนเฮเกนได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งดูแล้วทั้งสองทีมมีลุ้นคว้าสามแต้มทั้งคู่นะครับ โดยเฉพาะฝั่งเจ้าบ้านที่มีกองเชียร์คอยกระตุ้นอย่างไรก็ตามจากคาดการณ์ของผมนะครับยังคงมั่นใจว่าเกมนี้แมนยูไนเต็ดจะบุกไปคว้า สาม แต้ม ด้วยการบุกไปชนะโคเปนเฮเกนถึงถิ่นด้วยผลสกอร์ที่เฉียดฉิวนะครับอย่าง หนึ่งต่อศูนย์ หรือว่า สองต่อหนึ่ง ครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม